สวัสดีครับอาจารย์ลีลาวดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้ก็อาจารย์ติดต่อมาเนาะมีตัวที่เด็ดมาฝากนะครับในวันนี้ก็เลยเตรียมตัวอัดเรียบร้อยนะครับพอดีก็อยากถ่ายคลิปที่ช่องเศร้ามันหลายยังไงคนอยู่
คิดพี่น้องไร
พี่น้องหลายแต่หลายไทยหลายท่านนะหลายคนครับ เอออย่างแค่น้อยช่วงเศร้าเนาะ
ธรรมดา
ครับก็สิเป็นคือบ๊ายบายเนี่ยตั้งสิเป็นพวกอาจารย์นะส่วนใหญ่ช่วงเช้าก็สิเรียนพวกผู้คนฝันเนาะนะครับว่าไงช่วงเช้าสิยากฝันจังหน่อยบ๊ายบายตั้งสิเป็นโทษสัมภาษณ์นะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่เป็นสั่นอืม อันนี้อาจารย์ลีลาวดีก็ให้มาเนาะเป็น
ครับ
มาแล้วนะครับ ว่าได้ตัวเลขมาแล้วเอ่อนะครับก็สิมีลีลาวดีเนาะนะครับเล่าวเนาะครับเลขเล่าวเนาะ
ครับครับเอาเรื่องอันนี้ไงทั้งหมดไหนครับยังไง
เลขง่ายบ่
ทั้งหมดไหน
อย่างเงี้ยจักวันเสาร์ก็ได้ไปหมู่มันบ่ยาก
สบายครับสบาย
เออ เพราะว่าวันเสาร์มันสิบ่ได้เฮ็ดเลขเล่าวปานใดเนาะมีเวลาพักสองมื้ออยู่อืม
ขายบ่บาอันยังก็คิวคิวหลายคนดิ
อ่าแม่ตุ้ยมาอัดเอาอาจารย์ลีลาวดีแล้วพร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยวถามเพิ่นครับเดี๋ยวพอฮอดแล้วเมื่อกี้พาไปถ่ายเลขอยู่เออ
โอ้เสียงโทรเป็นแรงเป็นแรงเอามาใหญ่น่ะ
อ่ะนะครับ อืมก็นะครับ เดี๋ยวแม่ตุ้ยกำลังตั้งกล้องเนาะ
ครับครับครับธรรมดา
อืมนะครับ อืม
เนี่ยมีเนาะเทียมันเขากันยังมียังบุญเทียมันเลยตกมันเนาะของวางที่
ครับผม ดีครับผม
เทียบแบบกันที่เราไปก็เราด้วยไปกันแหละมาเข็นเด็กด้วยเห็ดเบอร์ปล่อยไปตัวธรรมดาเนี่ย
อืมครับผมเอาเด็กยังไม่ตื่นเจ้า เดี๋ยว
นี่กันเลย
อืมเอาคนละคันเจ้า เดี๋ยวเด้ออาจารย์
หนึ่งหนึ่ง
ครับครับครับ
เออ
สี่สี่สามสามกดเลยกดเลยกดเลยหนึ่งหนึ่งสี่สี่สามสาม
เอานะครับ อาจารย์ได้ยังครับ เสียงเงือดังเขาก็
ยา
โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวฝากด้วยครับเสียงมันดัง อ่าอ่ะนะครับ วันนี้จะอัดเอาเด้อครับวันนี้หนึ่งสองสามไปตุ้ยน้ำ
ครับ
อ่าครับผมไปตุ้ยมาแล้วครับไปตุ้ยก็พร้อมแล้ว
ครับ
อ่าอ่าเลขมิตรอะไรแน่ครับ ผมบอกมาได้เลยครับ
วิ่งศูนย์ครับเก้าครับ
วิ่งศูนย์เก้าเนาะ
ครับ
กับเก้านะครับ บนล่างบ่
บนล่างบนเอา เอาเอาเอาบนอะไรไหม
มาล่างมันว่ามิตรบนอย่างเดียว
ครับครับ
บนอย่างเดียวเนาะนะครับ จับคู่ตัวไหนครับผม
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
สามเก้า
สามเก้า
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
เอาหกใส่ดังไหวนะครับเด้อ
ฮะ
หกใส่ดังไหว
หกโอหลักร้อยหกเนาะ
ครับ
หลักร้อย
หาคู่ครับนี่หาคู่มานี่หาคู่
ครับผมหาครูซ้ำนี้นะครับเนาะ
เรื่องมันเป่านะคือว่าผมว่า
ฮะ
ไม่ใหญ่มันเป่านะคิดว่านะ
อืมเรียกว่าสูงหมดเลยครับ
ครับ
อืมนะครับ เดี๋ยวมาเลยทวนนะนะครับกสิมีเลขวิ่งศูนย์แล้วก็เก้านะครับ เป็นเลขบนอย่างเดียว
ครับครับ
ว่าบนล่างเนาะมีแต่บนอย่างเดียวแต่พี่น้องผู้มัก อยากซื้อล่างก็ได้คือกันเนาะอืม
ครับ แต่สบายใช้มันเนี่ย
ครับ แต่ว่าก็ตัวเพิ่นผู้ให้นี่อาจารย์ลีลาวดีนี่เพิ่นเน้นเป็นบนนะครับ
ครับ
จับให้ศูนย์สี่ศูนย์สามศูนย์หนึ่งสามเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับเนาะ
เอาหกแสนอร่อยเลย
หกนี่ใช่หลักร้อยนะครับเลยแต่พี่น้องมักเนาะตัวเดียวนะครับหลักร้อยเนี่ยหกเนี่ย
ตัวเดียวครับตัวเดียวครับ
งวดก้อนเท่าเขาบ่ครับงวดก้อนเนี่ย
มันสีมันสีมามันสีละแสนละพันไม่เท่าไหร่
โอ้เลขเลขไปเลขหลักสี่เนาะเออสี่รูดบ่แม่นติพี่มันก็สี่เก้าบ่แม่นบ่
พี่ก็ไม่อยู่แต่ว่าผมผมมากัน
สี่หกบ่
ไม่มาหาหนึ่งแล้ว
ฮะ
มาหาหนึ่งเลยเหมือน
อ๋อมาหาหนึ่งนะครับ
แต่เราสาวถึงอยู่วันสามตัว
อ๋อครับ
สามตัวเราก็ลอยวัน
เต้จานได้นะ
น้องสาวได้
ขอนางสาวได้
ครับ
เรียเรียกได้เรียกน้องอาจารย์เรียกน้องผู้ใดเราได้
น้ำกันนี่นะ
เอาน้องกันว่าอาจารย์ไว้แต่เลขสามตรงกันเนี่ย
โอ้ยอันนั้นเราเราเขาจุดถูกที่เราเลยได้เป็น
อ๋อ
เตือนเอาแปดร้อยร้อยก็ร้อย
อ๋ออันจะควันเนี่ยเลขจุดทูบบ่
ครับ
อันงวดนี้จุดบ่ครับงวดเนี่ย
อยู่ๆครับมาเข้ากันดอก
เต้เว้ยไอ้น้ำนะครับถือลอยขึ้นลอยอีก
เขาอันเขาบอกว่าแปดเจ็ดเขาว่า
แปดเจ็ดเจ็ดไว้เด้
ครับมันเจ็ดสามแปดนี่เขาว่ากันนะ
อันนี้เลขทูบบ่
ครับ
โอ้ก้อนมันเขาเนาะ
ก็เอาสามตัวแล้วก็เอาเรื่องแปดเลยสามตัวเลย
ครับงวดนี้แล้วก็เจ็ดเจ็ดนั่นก็
แปดสามเจ็ดครับ
แปดสามเจ็ดโอ
เจ็ดสามแปด
้ อ่าแปดสามเจ็ด
เจ็ดสามแปดครับ
เจ็ดสามแปดโอ้สลับไปน้ำเนาะ
เขาพูด ครับ
อันเลขทูบสามตัวแตกหมดก้อนเนาะงวดนี้ก็
เขาจะไรเนี่ย
เพิ่นเดียวเพิ่นมักเดี๋ยวเพิ่นจุดทูแม่นบ่ผู้นี้น้องสาวเนี่ย
แล้วเขาถือเขาถือเราคนหน่อยเขาไปหลายหมื่นนี่มั้ง
เต้ฟ้าดสวัสดีเนาะเอางวดนี้เลขทูบแตกนำเลยเด้องวดนี้
ผมโมโหแล้ว
บ่รู้คันรู้ก็รวยเนาะ
จากแล้วคนคนที่กล้าแตกเนาะคนนี้ไม่แตกแล้วเนี่ยบ่
มารู้กันผมมารู้กันแหละ
อ้าวอาจารย์มันใจเลขเลขความมากกว่าเนาะ
วันเสาร์ ครับเดี๋ยววันเสาร์วันเสาร์เนาะครับเป็นไงเนาะ
ครับผมเออ
ไอ้อยากให้ซื้อบำด้วยเหมือนกัน
ครับผมลองมาเด้อนะสำหรับอาจารย์ลีลาวดีเนาะเดี๋ยวเพิ่นไขมาศูนย์กับเก้าไปเรียกวิ่งบนนะครับเนาะจับให้ศูนย์สี่ศูนย์สามศูนย์หนึ่งสามเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ
ครับครับ
เลขหลักร้อยคือหกนะครับ เลขทูบงวดก้อนสามตัวแตกงวดนี้เพิ่นให้มาแปดสามเจ็ดเจ็ดสามแปดก็ลองเบิ่งเด้อนะครับสำหรับเลขทูบเออเพิ่นมาให้ดอกมาเลยคว้าเอาซื้อดอก
ลองเบิ้งครับว่า
นี่เขาแตกสามตัวได้หลายหมื่นปานนี้ไหมไม่ก็ขอนำตัวเนาะอืมขอดีอยากกินแต่ผู้เดียวได้อาจารย์แบ่งกันนำตัว
เราคนร้อย ไม่ว่าครับไม่ว่าเดี๋ยวมันมาลายตัวมุม
อ่าอย่ามาหลายตัวเด้ก็บ่ละเห็นหัวก่อนมันมีผลงานอยู่นะเออก็ห่างมันนี่มันอีก
แบบครับ ขึ้นกันเดี่ยงกันเจ้าครับขึ้น
เจ้โอ้
อืม
เป็นตำรวจเนาะเลยสามตัวแตกไหมไม่ติ
โอ้
อืมเลขทูปเพิ่นไหม
สาม สามตัวมันก็ได้หลายเนาะ
เออ
ไม่หลายหกสิบหมื่นแล้ว
ค่ะซื้อได้
ว้า
ซื้อน้อยๆก็ได้หลายไหม
เออแต่พ่อเรียนอยู่ว่าของกินมันโอ้จุดเรื่องใดเลขทูปนี่
จั่งใดจั่งสิถูกคือเพิ่น
จุดอยู่อันผู้บ่ครับจุดเรื่องใดจุดเรื่องสันหน้าบ้านนี่จังซี่บ่
ขึ้นมันไม่ได้จุดสิ้นแหละ
โอ้ขึ้นบ้านใหม่พอดี
อ๋อขึ้นมา
โอ้เนาะมันว่าเป็นแต่ประมาทตัวนี้เลขทูปเนาะ
ไม่แน่นอนหรอกครับเรื่องธรรมดา
อืม เพราะว่าเหลือแต่ดวงเนาะ
ครับแล้วจะดวงไปมันแหละ
ดวงเขามีจุดทูปได้ถูกนะครับหางวันนี้เพิ่นก็จุดอีกแล้วนะครับเลขเล่าห้องมือแรกเนี่ยแปดสามเจ็ดเจ็ดสามแปดลองมาเด้อนะครับ ส่วนหลักเพิ่นให้มาแล้วเนาะขอบคุณหลายๆเด้ออาจารย์ลีลาวดีครับเอาเลขไทยบืนนะครับเนาะ
ตามสบายครับเดี๋ยวว่าเล่นมือนี่นะคงเอาไว้นะครับเด้อ
ครับผมขอให้รวยยกช่องนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอ้าวเราคือบ่ได้เขียนเลข
นะครับก็จบไปแล้วเนาะสำหรับอาจารย์ลีลาวดีเนาะนะครับเพิ่นไกมาเรียกว่าลายครูเนาะนะครับ ก็เป็นเลขห้าคู่
ค่ะ
เลขวิ่งศูนย์กับเก้านะครับให้มาศูนย์สี่ศูนย์สามศูนย์หนึ่งสามเก้าหนึ่งหนึ่งเนาะเลขหลักร้อยให้มาหกนะครับจะเลขถูกเพิ่นตามตัวแตกหมวดก้อนนี้ให้มานํนะครับ เป็นแปดสามเจ็ดเจ็ดสามแปดนะหาให้โชคให้มันนะอาจารย์ลีลาวดีนะครับ สวัสดีครับ